โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ มาสร้างซีดใหม่กันนะ ได้ซีดมาจากน้องเนี่ยน้องมันเอาไปเล่นแล้วมันเจอ มันเจอซีดหมู่บ้านนะ ของดีเนี่ย เดี๋ยวเรามาเล่นซีดนี้กัน งั้นเดี๋ยวตัดไม้ก่อนเลย ตัดไม่ได้ ไม้หมด ก็เดี๋ยวทำอีเตอร์หิน แล้วก็ไปขุดเหล็กกัน มันเห็นมีเหล็กอยู่ข้างๆมีเหมืองอยู่ อุ้ยเอาชุดทองมาจากไหนเนี่ย มาถึงก็ฟูเลย ไปปล้นมาจากใน กล่อง ในหมู่บ้านหรือเปล่า แบบนี้ก็สวยเลยดิ นี่มีเลมอนด้วย อันนี้อะไรแครอททอง ทำอะไรแครอททอง ทำที่ได้เห็น เสียงรบกวนเข้าขออภัยด้วยนะครับ นี่ ปูจัด ออกมาเพชรนะ เอาเพชรม้า ไปเอาที่ไหนมา ไดมอนด์ นี่เห็นนี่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 มีเหล็กมีเหล็ก ลงไปขุดในทามิเตอร์ ที่ขุด pickaxe pickaxe เหล็กเฮ้ย pickaxe หิน ไปไงเนี่ย ดินลง เดี๋ยวซีดซีดนี้ก็เล่นยาวๆนะ ไม่เปลี่ยนละ ในหมู่บ้านละ เป็นเหมืองด้วยตรงนี้ ต่อบล็อกไปขุด ถึงว่าไม่ถึงอีก ต่อจากทางนี้ไป จะตกปะเนี่ย เอา ใหญ่ อยู่ข้างล่าง นี่นะ โอ้มันเด้งเข้าตัวนะ มันเป็นมอสนะ โคตรดี ข้างล่างมีของอะไรอีก เดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกัน ยังไม่มี ของดีๆ เดี๋ยวค่อยลงแล้วกันทำตรงนี้ จองไว้ก่อน ตรงนี้เราก็ ทำเตาเผา ครับโล่ ใช้ไม้ได้ เดี๋ยวทำโล่กัน ยาวๆนะซีดนี้ไม่ไม่ย้ายแล้วนะ ไม่เปลี่ยนนะ ไม่เริ่มใหม่นะ เริ่มเริ่มใหม่รอบสุดท้ายนะ เล่นยาวๆเลย เดี๋ยวจะทำฟาร์มทำอะไร หลายๆอย่าง แหมวัยรุ่น วัยรุ่นไม่เปิดไมค์ <laughs> ตีกันตรงด้วย ขอโทษ ขอโทษ เออ ไม่ได้ปรับนะว่าตีกันไม่ตีกันไม่ได้นะ ผมปรับว่าเพื่อนตีกันได้ลืม แล้วก็ไปปรับ อ่าได้แล้ว แต่ทำโล่ โล่ไม้หนึ่งอัน โล่เหล็ก โล่ใช้ไม้ ไม้ไม่พอ อันแน่ทำมาแล้ว ของเขาแล้ว ของเรายังไม่มี ดีเลยว่าจะทำโล่อีกอันหนึ่ง ไปสาวไม้ก่อน ไปเลยวิ่งไปสาวไม้ ขออภัยในความแหลกด้วยนะ ช่วงมันแหลกไปหน่อย โอ้ ท่าตัดสวยจัดเลย ดูดูนะ น้องวิ่งถือ สองอัน อย่างสวยอ่ะ เป็นเหมือนอนิเมะหรืออะไรทุกอย่าง ท่าเดินท่าอะไรมันสวย จะมืดละ โอ้ ไม้ แปรรูป มืดแล้วชิบหายแล้วทำไฟด่วนเลย น้องบอกว่าทำไฟนะ ของผ่านก่อน เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ไม้นี่ ไหนวะ นี่ไง เราทำสติ๊ก ชิบหายแล้วไม่พอไม้ไม่พอทำสติ๊ก ไปไหนวะ วิ่งไปนอนแล้วมัน อ๋อ ไม้มาทาน น้องมาทานมาให้ฮะ ปักด่วนเลยบอลเกิด มันมาแล้วแมงมุมแมงมุม ผมต้องวิ่งไปบ้านก่อนเลยนะ นอนนอน เตียง ไม่มีเตียงมั้ง เตียงอยู่ไหน เอ้ยโอ้ย ชิบหายแล้ว พัง ไป ออกไป ออกไป โอ้ ชาวบ้านมานอนเฉย ปลุกชาวบ้าน นอนแทน โคตรเกลียด หมู่บ้านพังเลยฮะ โอ้ย อุตส่าห์ ชาวบ้านอุตส่าห์ทำทางไว้สวยๆ ทำคืนให้ชาวบ้านก่อน เฮ้ยโดนอะไรวะ แหมมึงนี่ ไป ลูกเล็กเด็กแดง ไอ้มอนตัวเล็กก็ไม่เกลียดแล้ว โอ้ชิบหายหมด มันมาอีกแล้ว ใครตีวะ creeper ไอ้ creeper ไอ้ ไอ้ creeper โอ้ย จะตายก่อนเอ้ยมอนไม่ มันจะ ทำร้ายชาวบ้านปะ ทีแรกมันเห็นมันวิ่ง ตบชาวบ้านเนี่ยนะมอน โอ้พังชิบหายหมดเลยว่ะ มีอาหารหมดว่ะ อื้อหือเกือบตก มันฝรั่งอยู่ เก็บของก่อน ตัดไม้หาต้นอ่อนมาไว้ปลูกแล้ว โป๊ะ ตีไม่โดน ของหมู ดีจ้า เดี๋ยว วิ่งตัดไม้หาต้นอ่อนมาดีกว่า อืมมีถ้ำอ่ะ อืม เอาไว้ทำ เหมืองเลย โอ้ยไม้อะไร โอ้ยมันเป็นไม้ ไม้แดงนี่หว่า สองไม้โอมติดกันเลย สวยเลยเงี้ย ตัดไม้อันนี้ไปปลูกที่บ้านดีกว่ามั้ง มันได้ต้นอ่อนบ้างวะ ไม่เห็นมีต้นอ่อนเลยวะ ยังไม่ตกอ่ะ นี่นี่นี่ตกมาแล้ว นี่ไอเนี่ยมันตัวอะไร เนี่ยมันคือตัวอะไร แล้วแม่งตีไม่ตายด้วยนะเนี่ย ตายปะตายเว้ย ก็เดี๋ยวเราตัดไม้ไปเอาไว้ทำทำบ้าน อี พี หน้าแล้วกัน เนี่ยเดี๋ยวโลกนี้เล่นยาวเลยนะ ไม่ไม่เปลี่ยนโลกแล้ว ไม่เริ่มใหม่ละ ทำโต๊ะ enchant ทำที่อัปเกรดอุปกรณ์นะ ลงเหมือง เพื่อจะไปทำประตูเนเธอร์ไปนรกเลยนะ ไปหาของมา ไม่รู้อะ ไม่รู้เขาลงไปเอาอะไรกันนะ ผมก็ยังไม่ค่อยเป็น แต่ทำไว้เดี๋ยวเผื่อเอาไปสำรวจ เฮ้ย น้องหมา ไม่มีกระดูกว่ะ มันกินกระดูกว่าหมาแบบนี้ ต้องเอากระดูกให้มันนะ พูดแต่มันฝรั่งเนี่ย มันต้องเอาไปทำอะไร มันกินแล้วมันหลอดอาหารแม่งขึ้นอย่างน้อยเลยอะ ยากจัด ไม้ได้พอประมาณ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวมาเอาน้องหมาไปเลี้ยงดีกว่า ใช่ไหม มันคือหมาวะหรือสุนัขจิ้งจอกหรืออะไร น่าจะ แต่ตอนนี้จะมืดละ ต้องกลับแล้วล่ะ เฮ้ย โอ้โห เกือบแล้ว อือหือ เหมืองอีกแล้ว หลงแล้วเนี่ย ตรงไหนเนี่ย หมู่บ้าน โอเค ทางนี้ คิดมาไงวะ ไปเอาเนื้อไปด้วย กินเนื้อวัว อืม เนื้อวัวสูตรพิเศษ เนื้อซอมบี้ เดี๋ยวต้องซ่อมทางให้ชาวบ้านเขาหน่อย ดูนะทางวิ่งน่ารักมาก หินไม่มีอีก โอ้ต้องไปขุดหินดีกว่า ขุดแถวนี้ก่อน ไม่เหมือนมันมีอยู่ในกล่องป่ะหิน น้องไปไหนเลยวะ หายไปเลย มันไปทำอะไรวะ ตอนนี้อยู่ในเกมนี่หว่ามันหายไปไหนวะ ถามไม่อยู่ไหน อะไร ขอไฟหน่อย พิมพ์มาตอนไหนวะไม่ได้ดู เสียงเข้าเสียงรบกวนเข้า ขออภัยด้วยนะคนเยอะนิดนึง หิน มืดอีกอะมานอนก่อน มอนแม่งมาอีก เนี่ยพร้อมนอนนะเอ้ยมอนมาพอดีว่ะ โอ้โห แม่ง อีโอ้ย นึกว่าจะทำอะไรลืมอ๋อ เฮ้ยสเกลิตัน เฮ้ยมาไงอ่ะ โอ้โหพังหมด กล่องหายด้วย โอนเลยว่ะ กล่องใหม่ โอ้แชทนี่ก็เด้งจังเลยคุยอะไรกันนะ ก็เดี๋ยวเอากล่องวาง โอ้ทำไมมันเป็นด้านนั้นวะ นี่สิ อืม เดี๋ยวไม้ค้ำข้างบนก่อนมันจะได้วางกล่องได้ โอ้ นี่ นี่ก็เก็บของ ก็เดี๋ยว ไว้ประมาณนี้เอาคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้ามาลงเหมืองกัน ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วร้อนจริงๆ แครอททองนี่มันกินแล้วมันช่วยอะไร จัดของกัน วางกล่อง ก็เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวมาอัปเดตใหม่ คลิปนี้ก็ เนี่ยก็จบคลิปก่อน เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันทุกคน เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าลงเหมือง นี่ก็เอาไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวผมไปเล่นนอกรอบก่อน ไปช่วยน้อง ฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ ไปเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ